สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 461 นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนแต่งตัวสายเติมไปสุ่มแชทโลกปักธงนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยนะครับก็จะเป็นชุดหมวกทองแรๆเลยนะครับทุกคนอันนี้ของแท้แน่นอนไม่มีขายเหมือนหมวก F นะครับบอกเลยอย่างตึงนะฮะชุดนี้แล้วก็วันนี้ก็ไปแบบแรงแกนเช่นเคยนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับพี่ก็ของที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไปด้วยเนาะก็จะเป็นคาตานะแล้วก็จะเป็นตาสีแดงนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็นี่เลยมีท่าทางใหม่ด้วย ของจริงบอกเลยนี่ยังไม่เข้าเซิร์ฟนะจ๊ะบอกก่อน ของแท้แน่นอนนะครับสำหรับอันนี้แล้วก็วันนี้ครับพี่ก็ยังใช้ชื่อเป็นซิลิกาโปยอยู่เนาะแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ rank Grand นะครับแต้ม 16,178 นะครับทุกคนก็ตอนนี้ก็อยู่ rank Grand อันดับกากสุดเลยนะครับผมไม่ได้เล่นเลยนะฮะพูดตามตรงแล้วก็ครับเซตการแต่งตัวก็จะเป็นหมวกทองนะครับผม แล้วก็ตาสกอร์ปิโอนะครับนี่ตาแมงป่อง แล้วก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยเสื้อสีทองนะฮะเสื้อหมวกทองนั่นเองนะครับทุกคนเกือบพูดว่าหมวก F และหมวก F มันไม่แลนะตอนนี้แล้วก็จะเป็นกางเกงลายไฟเนาะเพิงทมินตอนนี้ลิ้นก็เริ่มพันนะฮะแล้วก็ครับจะเป็นนี่เลยเท้าเปล่าเนาะตามนี้ แล้วก็ท่าทางวันนี้ก็มีตามนี้เลยท่าปักธงนะครับแล้วก็ท่าถ่ายแรง แล้วก็นี่ต่อไป ท่าใหม่ครับผมนี่ เรียกวิญญาณออกมานะครับทุกคน นี่อย่างเฟี้ยวบอกเลยเอ้ยเทจาดเทจาดแล้วก็จะเป็นนี่เลย ปืนอะไรเนี่ย MP5 ปะ แล้วก็ครับจะเป็น M1887 ลูกซองนั่นเอง แล้วก็ครับผมต่อไปฮะก็จะเป็นในส่วนของอะไรเนี่ยฟาร์มาร์ปะวะใช่ไหมเอ้ยฟาร์มาร์นะครับอันนี้ผมเพิ่งกลับมา run วงการ Free Fire เหมือนกันนะครับเนี่ยหาย Free Fire ไปนานมากนะครับทุกคนแล้วก็นี่นะครับท่า MCA1 นี่ตึงๆนะครับทุกคนแล้วก็ปิดท้ายด้วยท่านี้เลยนะครับ AN94 นะครับผมอือหือหล่อเท่ซะไม่มีนะครับทุกคนไปทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปสุ่มแชทโลกปักธงกันเลยดีกว่านะครับผมและก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปทุกคน let's go ครับผมไปสุ่มแชทโลกปักธงกัน ปิ้ว ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
มามีเหี้ยอะไร
เฮ้ยฮัลโหลเฮ้ยเล่นด้วยได้ปะครับเนี่ย
เล่นเหี้ยอะไรมึงมึงจะเข้ามาเล่นเหี้ยอะไร
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่คนไหนครับเนี่ย
กูหมอเอ็มครับ
เยสเอ้ยหุยหมวกทองดิพี่เฮ้ยหมวกเอ็มมันเก่าแล้วพี่
เสือก
โอ้ยโหแรงอะแรงอะเฮ้ยผมเล่นด้วยได้ปะเนี่ยเล่นด้วยได้เปล่า
ยงยงยง เล่นเหี้ยอะไรกูไม่ให้มึงเล่นเล่นเหี้ยอะไรอีก
เอ้ยทำไมอะทำไมครับทำไมครับ
เรื่องกู
โอ้โห
เสือกเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงพี่คนหล่อเลยเฮ้ยสอน
เรื่องของกูเสือกเหี้ยอะไรกูเหรอ
หน่อยได้ไหม สอนแอคเสียงหน่อยได้ปะครับพี่
ไม่ต้องเสือกไม่ต้องเสือกฟังไม่ต้องเสือก
โอ้โหเฮ้ยอายุเท่าไหร่กันบ้างครับเนี่ย
กู17ครับ
เยสเฮ้ยเฮ้ยพี่แบบมีไมค์คนเดียวเหรอในเนี้ย
มีเพื่อนกูด้วยครับ
เฮียอะไรมึง
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเสียงยังเด็กเลยเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยอายุเท่าไหร่เนี่ย
กูอายุ16
ใช่หรอโอ้โหยังตึงแต่ละคนยังตึงเลยครับพี่เอ้ยพี่ผมขอแอคหน่อยได้ปะเนี่ยแอคได้ไหม
ไอ้เฮียอะไรมึง
เฮ้ยนี่ไงแอคเนี่ยโอ้โหแอคแบบตึงๆเลยเนี่ยพี่เห็นไหม
ไร้สาระไร้สาระไร้สาระ
มึงไปเอามาจากไหนเนี่ย
ไม่บอกครับพี่เอ้ยผมจะบอกพี่ทำไมอ่ะเดี๋ยวพี่ก็ไปเอาตามผมมาดิ
เอาตามเฮียอะไรมึง
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่แลพี่ดูคาตานะผมก่อนเดี๋ยวตึงวะล่ะ ตึงวะล่ะตึงวะล่ะ
ไร้สาระไร้สาระแล้วรู้พูดมากแล้วอะ
เฮ้ยเอ้ย
รำคาญเหรอ
พี่เอ้ยพี่สอนผมแอคเสียงหน่อยได้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องเสือกเสียงกู
เฮ้ยผมอยากได้เสียงอย่างพี่บ้างแบบสาวคงติดแบบหล่อมแหลมเลยอะดิ
ลำแบบเฮียอะไรมึง
ใช่ไหม ใช่ไหมแบบสาวติดหล่อมแหลมเลยใช่ปะใช่ปะ
อย่าบ้าอย่าบ้า อย่าบ้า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 
เฮ้ยบ้าเฮ้ยผมอยากได้เสียงหล่อๆบ้างอะพี่
มึงก็เสียงงั้นแหละเสียงทุเรศทุเรศอุบาทของมึงอะ
โอ้โห บูลลี่จัดเฮ้ยพี่บูลลี่ผมนะเนี่ย
เอ้าบูลลี่อะไรมึงมึงคิดเรื่องของมึง
เฮ้ย เขินเลยอ่ะโอ้โหเขินเลยเนี่ยโอ้โหพี่แบบโอ้โหบาปจัดเลยเนี่ยมันโอ้โหมาแบบบูลลี่เสียงผมทุเรศเนี่ย
เรื่องของมึงไอ้ชาติหมาตัวประหลาด
เยสเคโหเฮ้ยพี่แบบเด็ก FiveM ปะเนี่ย
ไปเอ็มให้อะไรมึง
เชื่อป่ะพี่เฮ้ยพี่เล่น FiveM ปะเนี่ยเฮ้ยพี่เล่น
ไปเอ็มให้อะไรมึง
FiveM ปะเนี่ย
ครับเล่นครับมีคุยอะไรปะ
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยรุนแรงอ่ะพี่รุนแรงอ่ะโอ้โห
พ่อแม่ไม่สั่งสอนให้เสือกเหรอ
เฮ้ยพี่อ่ะพ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนให้แบบไม่ด่าคนอื่นเหรอพี่
อย่ายุ่งคนอย่ายุ่งกับกูได้ไหม
เฮ้ย
แล้วมึงเข้ามาทำอะไรน่ะ
เอาแล้วพี่เปิดเลขห้องเพื่ออะไรอ่ะเออฮะส่งแชทโลกเพื่ออะไรอ่ะถามก่อน
มีอะไรปะเนี่ย เรื่องของกูไงกูจะให้คนอื่นเข้า
เอาแล้ว ผมก็เข้ามาก็เรื่องของผมไงเปิดทำไมอ่ะ
ถ้ากูไม่ได้ให้มึงเข้า
เอาแล้วเปิดใหม่อ่ะเฮ้ยก็เปิดแบบ
มึงก็ออกไป
ปิดผมดิเฮ้ยผมไม่อยากออกอ่ะเข้ามาแล้วไม่อยากออกแล้วดิจะออกทำไมล่ะ
มึงก็ออกไปไป
เอ๊ะพี่เอ้ยโอ้โหลองสารแหน่นะลองสารแหน่เฮ้ยแบบพี่แน่จริงพี่ก็เตะผมดิเตะผมดิแน่จริงก็เตะดิ
สารแน่ กูไม่เตะมึงหรอก
ของจริงไหม เฮ้ยหัวห้องไม่ใช่หรอหัวห้องไม่ใช่หรอ เสียดายอะพี่แบบผมเล่นในคอมอะไรเงี้ย
สกปรกมือกูอะสกปรกมือกูอะ
ใช่เปล่า
ไม่อยากแตะคนอย่างชื่ออย่างมึงอะ
อือหือโอ้โหพี่ดูชื่อผมซะก่อนเซเลกระโปยเนี่ยเท่ปะล่ะ
ไอ้สาระไอ้เหี้ย
เอ้า พี่ก็แบบแรงเกินอ่ะพี่แบบแรงทุกคำแรงทุกดอกเลยแบบเจ็บจี๊ดเลยอ่ะพี่
โอ้ย กูรำคาญมึงแล้วเริ่มรำคาญมึงละ
เอ้ย ผมก็รำคาญเหมือนกันเนี่ยรำคาญเหมือนกันเนี่ยจู่ๆเข้ามาก็ด่าเฉยเลยอะพี่เนี่ยขอแอคหน่อยแล้วกันแบบพี่มีอย่างผมหรือเปล่าเนี่ยพี่
มีแล้วมีคนอะไรปะ
ไหนอะไหนอะขอแบบขอดูแบบโชว์ของหน่อยดิขอโชว์ของหน่อยดิพี่ ดูดิ
ไม่อยากแอคเหมือนมึงอะไม่อยากเป็นเด็กขี้แอคเหมือนมึงอะ
ถ้าผมแบบมีแต่แบบตึงๆอะไรเงี้ยอ่ะบอกไม่อยากเป็นเด็กขี้แอคแต่ก็กดตามกูคืออะไรก่อน
เรื่องกูอีก
เอ้านี่ก็เรื่องของกูอะดิเฮ้ยหลอนนะนี่ทรงนี้หลอนนะนี่โอ้โหเข้ามาก็ด่ากูเฉยเลย
เอ้า อ่ะแล้วมึงเสือกอะไรอ่ะเสือกอะไรกันเนี่ยอ่ะมึงเป็นเฮียอะไรกันเนี่ย
เอาก็เป็นคนธรรมดานี่แหละแบบเข้ามาเดี๋ยวโดนด่าเนี่ยก็ยอมไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ยตอนแรกก็แบบ
กู
ไม่ได้จะแอคนะเฮ้ยผมก็เบื่อ
เบื่อว่ะ เบื่อว่ะคนปากเหม็นอย่างมึงอ่ะเบื่อคนปากเหม็นอย่างมึงว่ะ
อุ๊ยโอ้โหพอเดียวไมค์ผมมันดีเกินไง
แปรงฟันล่าสุดเมื่อไหร่เนี่ยมาพวกมึงอ่ะอ่ะ
เฮ้ยสัก 4-5 วันที่แล้วมั้งแบบไมค์ผมมันดีเกินอะพี่แบบพูดเข้าไปอะไรเงี้ยแบบมันพากลิ่นไปหาพี่ด้วยไงโคตรดี
เหี้ยขี้ฟันไอ้เหี้ยเหม็นจริง
โอ้โหไมค์ผมเป็นแสนนะพี่คิดเอา ตึงขนาดไหนถามใจเธอดู
เอาเฮียนี่ไปเก็บไปเอาไปมึงจะรีบทำมึงจะทำเฮียอะไรมึงก็รีบเลย
เอาอะไรไปเก็บก่อนโอ้โห โอ้โห ทำอะไรก่อนโอ้ยผมก็เข้ามาแอคนี่แหละเอ้ยเดี๋ยวพี่ผมขอเวลาแบบสักแป๊บได้ไหมแบบแป๊บนึงแป๊บนึงแบบขอปิดไมค์แป๊บเดียวแป๊บเดียว โอเคทุกคนแหมผมแม่งโดนไอ้หมวกเอฟนี่ด่ายับเลยอะท้อเลยเหรอทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยปักธงอัดหน้ามาเลยละกันนะครับผมโอ้โหไม่อยากใช้ท่าปักธงแล้วพูดจริงๆแต่แบบต้องใช้แหละทุกคน EP นี้มา1 2 3
I got a big knife. I don't need no gun, bitch, when I'm breathing right.
ไงเป็นไงทุกคนเดี๋ยวเปิดไมค์คุยมันเลยแล้วกันนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเปิดไมค์ก่อนดีกว่านะฮะ ฮัลโหลครับพี่
แล้ว
ตึงเปล่า
ปักแล้วปักแล้วทำไมกูจะตกใจว่างั้น
ตึงเปล่าเฮ้ยผมไม่ได้ปักให้ตกใจพี่ผมปักแอคเฉยๆแบบเอาเท่แบบเอาความตึงเฉยๆเอาความตึงเฉยๆ
ไอ้สลายิบหายเปลือ
เฮ้ยผม
งเวลากูยิบหายเลยกูรอให้คนอื่นเข้าด้วยว่ะไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยเอ้ยโอ้โหพี่เปลืองเวลาแบบเอ้ยเอางี้ว่าแบบพี่แบบเล่น1-1เป็นปะตึงปะตึงปะตึงปะพี่ตึงปะ1-1อ่ะ
กูตึงกับมึงอย่างเดียวเลย
ใช่เปล่าแน่เปล่าเฮ้ยผมเล่นคอมนะร้องคอมปะเนี่ย ร้องเปล่า
ถ้าทำไมกูต้องลองอ่ะทำไมกูต้องลองอ่ะ
ใช่ปะเนี่ยไม่ร้องหรอไม่
ฝีมือกูก็มีกูไม่ร้องหรอกคอมเคิมอ่ะ
เอ้ยจริงปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยใบพัดกระจอกอ่ะกูไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
เอ้ยอะไรนะใบพัดอะไรนะใบพัดอะไรนะ
ไอ้พวกกระจอกที่มาหายเนี่ย
เฮ้ยยังไงอ่ะ
พวกที่มาเล่นคอมอ่ะโคตรกระจอกเลย
เอ้า เฮ้ยจริงหรอโหผมไม่เล่นนะใบพงใบพัดอ่ะ
ไม่มีปัญญาเล่นมือทงมือถืออ่ะ
เฮ้ยผมไม่เล่นนะใบพงใบพัดเนี่ยผมเล่นคอมเลยเนี่ยผมแบบแรงผมเล่นมือถือนะพี่จะแบบพอเล่นเข้าห้องเงี้ยผมก็เล่นคอมไง พอดีว่ามีอ่ะแบบพอดีว่ามีอ่ะแล้วไม่ใช่แบบพี่เล่นคอมแต่ไปกดใบพัดอันนี้ก็ไม่เอานะ
ฟังปากกูนะกระจอก
เย็ดหุยรายการอ่ะเฮ้ย พี่เพื่อนพี่ไปไหนเนี่ย2-1วะล่ะ2-1ได้นะ2-1ได้นะได้หมดนะต่อให้เนี่ยต่อให้เลยนะเอาเปล่า
คนเดียวก็พอแล้วทำไมต้องสองหนึ่ง
เฮ้ย จริงปะเนี่ยเอ้ยต่อให้2-1เนี่ยเอาเปล่าเอาเปล่าเฮ้ยไอคนนั้นชื่ออะไรเนี่ยคิมหมอคิมหรือว่าตัวฟรีเนี่ย ตัวไหนอะตัวไหนอะ ไม่รู้ว่าไม่บักอะไม่บักอะพอดีเล่นคอมอะ
อะไรกูตัวปีก
อะไรอะไรนะอะไรนะ
กูปีกนกมึงทำไม
เยสปีกนกด้วยเอ้ยอย่างเติงเฮ้ย2-1เปล่า2-1เปล่า2-1เอาปะเอาปะ
คนเดียวเอาให้รอดกันเถอะมึงอะ
เยสเคเฮ้ยได้หมดนะ2-1แบบไม่กลัวหรอ ระแวงปะเนี่ยผวาปะเนี่ย
ระแวงที่อะไรสภาพตัวมึงคนเดียวให้รอดก่อน
เยส โอ้โหเจ็บจี๊ดเลยว่ะเฮ้ยเจ็บจี๊ดนะเนี่ยโอ้โห
ยาวอ่อนเนี้ย
เฮ้ยนี่แรงแกนด้วยตึงๆนะนี่แรงแกนตึงๆนะนี่ โชว์ตึงโชว์ตึงนะนี่โชว์ตึงนะนี่โชว์ตึงนะนี่ไปเฮ้ยเดี๋ยวขอ
ยาวอ่อน
add เพื่อนก่อนรับเพื่อนก่อนเฮ้ย แบบจะกระดากมือปะเนี่ยจะกระดากมือหรือเปล่าเฮ้ยรับอย่างไวเลยนะ
สกปรก ไอ้เหี้ยสกปรก
เยสโอ้โหเฮ้ยไปไปไปเดี๋ยวผมไปสร้างห้องให้เอ้ย หรือว่าแบบพี่จะไปสร้างผมขอแบบแจมบัตรฟรีได้ปะเนี่ยขอแจมบัตรฟรีได้ปะ
แค่จน
มึงท้ากูมึงก็เข้าดิมึงก็ชัวร์มึงก็ดิมึงก็
อะไรเหรออะไรเหรอให้ผมสร้างเหรอ
มึงก็สร้างสิ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมออกไปสร้างให้ครับพี่เฮ้ยเตะเตะเตะหน่อยเดี๋ยวพี่แบบอยากโดนเตะได้แบบห้าวอยากโดนเตะอะไรเงี้ย
ครับไอ้เหี้ยขยะ สกปรกมือสกปรกมือสกปรกมือ
อยากโดนเตะครับอยากโดนเตะฮะอยากโดนเตะแบบขอแบบเน้นๆอะไรเงี้ยแบบฟิว
เพื่อ
อยากโดนเตะไง
สกปรกมือยิบหาย
เอาก็อยากโดนเตะไงเนี่ยอยากโดนเตะเนี่ยอยากโดนเตะอุ้ย
เหี้ยขยะ เหี้ยซากหมา
เอ้ยทุกคนมันขากทุยใส่ผมด้วยวะ <laughs> กูอยากชอบเลยโอ้โหเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหแบบอยากโดนเตะมันก็จัดให้นะทุกคนโอ้โหผมยังชอบเลยไปทุกคนเดี๋ยวเราไป1-1กับไอตัวขากทุยเมื่อกี้ดีกว่านะครับผมไปทุกคนอันนี้ผมท้า1-1เองนะหมั่นไส้อะแบบอยากตบอะแบบมันใส่หมวก F แล้วแบบแอคอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็แอคแต่แบบผมแบบก็ไม่หมั่นไส้ตัวเองหมั่นไส้มันมากกว่านะครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเราไป1-1กับมันเลยแล้วกันนะครับผมไปทุกคน let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอให้หน้าซื้อปืนเด้งมาก่อนมาและทุกคนซื้อ Desert Eagle ก่อนเลยกันนะครับอันนี้ผมสร้างบัตรสร้างห้องแดงเนาะมันก็เลยแบบว่าสามารถซื้อได้หลากหลายนะครับทุกคน ผมสร้างบัตรสร้างห้องแดงให้มาเลยนะครับเนื่องจากว่า ผมขี้เกียจมานั่งสุ่มปืนอะไรอย่างนี้นะครับทุกคน ไปแต่ว่าเกมแรกผมก็เล่นDesert อยู่ดีนะครับทุกคนครับ กระโดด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 อะยังไงกระโดดยิงอะกระโดดยิง หัวโยกนี่ผมยังไม่ทันทำอะไรเนี่ย อันนี้ยังแบบไม่ทันทำอะไรเลยอะปักธงซ้ำไปหนึ่งที อันนี้ผมยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ บ้าไปแล้ว Free Fire ครั้งแรกในรอบปีด้วยนะเนี่ยพูดถึงอะ พูดตามความจริงนะ ครั้งแรกเลยเนี่ย ไปทุกคนต่อฮะ อันนี้ผมเอาซองหิมะมาเล่นนะ แต่ว่ามันเปลี่ยนกระสุนช้าไปนิดนึง ไป let's go ฮะ ปล่อยตัวนานเหมือนเดิมเลยนะเนี่ยเราเนี่ย Free Fire เนี่ยฮะหนูเนี่ยนะเปลี่ยนแบบ ไม่ใช่เปลี่ยนดิ อะไรอะอะไรก่อนเม็ดเดียวเนี่ยเม็ดเดียวเติงเติงถ่ายแรงไปดอกหนึ่ง ของจริงจัดบอกเลย อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยคมเกินอ่ะแบบถ้าผมยังเล่นอยู่ทุกวันเนี่ยมันจะคมขนาดไหนกันครับเนี่ยทุกคน แอคฮะแอคฮะแอคฮะ แอคฮะแอคฮะ นี่ปักธงปักธงปักธง เอ้ยแอคแอคฮะแอคฮะ เท่จริงๆเลยเว้ยเนี่ยชอบท่าใหม่มากเลยอะตูมนี่เอามาวิญญาณออกมา ไหนมันอยู่ไหนวะ แต่ว่าเสียงมันหล่อมากเลยเห็นแล้วใจเกเรเลยอะตัวเนี้ย วู้ฮู้ โอ้ยเกือบโดนหัวนะเกือบโดนนะเกือบโดนนะ
Nope.
หัวโยกนะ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  เออหือ ตึงจัดกูนี่ ตึงเหลือเกิน โอ้โหแบบตึงจริงผมเนี่ยทุกคน SVD SVD ลองปะ ลอง SVD ดีกว่านะฮะ SVD แบบว่าอัปเกรดว่า มันน่าจะยิงไวอยู่นะ โอ้โห โคตรไว เฮ้ยเวอร์เวอร์เวอร์ โหดโหดโหดบอกเลยผมกลับมาเล่น Free Fire แล้วพูดตามตรง แหม ผมนี่ประสบปัญหาแบบกับ Free Fire เยอะนะแม่งทั้งรหัสโดนแฮ็กทั้งโดนแบนโน่นนั่นนี่เต็มไปหมดกูนี่ อะไรต่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ เฉี่ยวหัวนะฉี่เฉี่ยวหัวนะช็อตเมื่อกี้ฉี่เฉี่ยวหัวเลยนะ โอ้ยตัว อ่ะพันยาก่อนอ่ะให้พันยาให้พันยาเมื่อกี้แบบ อะไรมันกระตุกไม่รู้นะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียวเสียวเสียว ไอวอก็ไอวอใหม่นะครับเนี่ย เอ้ยเบี้ยวอ่ะกระสุนเบี้ยวกระสุนโค้ดอ่ะช็อตเมื่อกี้อุ้ย
Nope.
มันอัดตัวผมนะเป็นพยานให้ด้วยนะฮะเย็นซ้ำศพกูด้วย เอ้ย เอาเรื่องนะ รายกาดกูแอบซื้อหมวก3ซะเลย มันรายกาดนะมันซ้ำศพผมเนี่ย ซื้อ Desert Eagle ไปทุกคน ผมต้องจัดมาแล้วแหละจริงๆ โอ้โหนี่เราแต่งตัวมาแบบโอ้โหสายเติมจัดแล้วแบบดูตาผมดิตาแบบ ตาใหม่ตาใหม่ โหดโหด ไปทุกคน 3-1 ฮะตอนนี้ อะไรนี่ระเบิดอะไรนี่อุ๊ย อุ๊ยหลอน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  อาจารย์เอ๋ หัวโยกนะแดงเถือกนะแดงเถือกนะ แดงเถือกนะแดงเถือกนะบอกก่อน โหดจริงผมเนี่ย บอกเลย เฮ้อเบื่อความโหดตัวเองจริงๆเลยทุกคนครับนี่ขนาดผมแบบกลับมาตั้งไอ้วอลแบบ ไม่ค่อยแบบจะถูกจะทิ่มอ่ะแต่แบบผมก็ยังโหดอ่ะเล่น Free Fire แบบมันคือเกมของผมเขาสร้างมาเพื่อผมคนเดียวเลยอ่ะ จริงๆมันเวอร์จริงอ่ะ เวอร์มากเวอร์มาก ไปต่อฮะ ผมอยากได้แบบช็อตแบบดูดหัวสวยๆอะไรเงี้ย ขอช็อตแบบดูดหัวสวยๆได้ไหม ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอะ วิ่งก่อนวิ่งอ้อมวิ่งอ้อมอาจารย์เอ๋ ต้องแบบเล่นแบบ ผมเล่นแบบใช้จิตวิญญาณล้วนๆเลยช็อตเมื่อกี้จริงๆไม่ใช่ช็อตเมื่อกี้ดิตอนเนี้ย เอา โดนหัวเฉย อะไรก่อนผมงงเห็นไหมเมื่อกี้ทุกคนโดนแค่2 เม็ดเองนะ อีหยังวะ อะไรอ่ะ งงไปหมดแล้วจริงๆมันคือเกมอะไรวะเนี่ยตอนเนี้ย บึ้ม บึ้มอีก2วินก็ชนะแล้วนะครับทุกคน ไป let's go let's go let's go ปล่อยตัวนานมาก ผมว่าไอ้ตัวเนี้ย มันแบบต้องแบบเป็นพ่อหนุ่มยอดฮิตในเกม FiveM แน่นอนนะให้ทุกคนเสียงมันหล่อผมชอบเสียงมันนะ
ปัง
ตัวนะตัวนะโดนตัวนะช็อตเมื่อกี้ ผมอยากแบบไม่ตั้ง ice wall แล้วก็แบบไปเล่นกับมันเรื่อยๆอ่ะ
ปัง
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันต้องเล่นอย่างงี้เว้ย <laughs> ตึงผมเนี่ยตึงไม่ใช่มันนะผมเนี่ยตึง ตึงจัดอ่ะ เฮ้ย 6-1 แล้ว 6-1 แล้ว 6-1 แล้ว อาจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ไป let's go Here we go here we go here we go ไปทุกคน let's go ครับผม มันห้าวนะไอตัวเนี้ยแบบเฮ้ยแต่ว่าผมชอบเสียงมันอ่ะผมยังแบบหยุดนึกเรื่องเสียงมันไม่ได้เลยอ่ะมันหล่อจริงนะ มันต้องแบบหน้าหล่อแน่เลยไอ้หนุ่มคนเนี้ยกระโดดยิงกระโดดยิง อะไรก่อน มัน easy เกินอ่ะ เห็นไหมทุกคนเมื่อกี้ผมกระโดดยิงโง่ๆเลยนะจริงๆเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ผมกระโดดยิงโง่ๆเลยนะ อะไรของมันวะเนี่ยทุกคน ท้อเลยกูนึกว่าจะโหดกว่านี้ เท่าไหร่อะสกอร์7-1วะเออ 7-1เนี่ยทุกคน โอ้โหไม่ไหวเลย โอ้โหก็ปิดไปด้วยสกอร์สวยๆนะครับทุกคน7-1นะฮะก็ damage นะครับทำไป 2,663 นะครับทุกคนตามนี้นะครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเราไปคุยกันตอนนี้หน้าล็อบบี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองชวนมาหน้าล็อบบี้คุยกันดูนะน่าจะโดนด่าอีกแหละผมเนี่ยดูทรงแล้วนะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้ครับเราก็มาอยู่หน้าล็อบบี้กันแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมนะครับขออนุญาตชวนไอ้พวกเมื่อกี้มาก่อนนะครับทุกคนดูทรงผมโดนด่าแน่นอนนะครับหาเรื่องให้ตัวเองโดนด่าอีกแล้วนะครับผมแบบเล่นจบๆไปก็ไม่ยอมจบนี่ผมนี่จริงๆต้องชวนมาคุยให้ได้นะฮะ ขออนุญาตชวนก่อนแล้วกันนะครับนี่ไง ทูรี่มาวินนะฮะไอตัวนี้แหละนะครับผม เดี๋ยวเปิดไมค์คุยกับมันนะฮะทุกคนมาเปล่าวะไม่มาเหรอ เชิญแล้วเนี่ย อ่านี่ไงตัว free Fire ด้วยเยสเฮ้ยตึงนะตึงนะ เยส เยสเยสเอ้ยเปิดไมค์ก่อนละกันจังหวะนี้เปิดไมค์ก่อนละกัน ฮัลโหลครับสวัสดีครับพี่
มีแค่อะไรปะไอเด็กเคียไปพาร์ท
อุ้ยโอ้พี่จะร้องไวพาร์ทไม่ได้นะเฮ้ยฝีมือนะเมื่อกี้ฝีมือนะ
แบบพาร์ททางนั้นอะมึงอะ
เฮ้ย71เฮ้ย71อย่าร้องดิ
ก็มึงเล่นใบพาร์ทเลยกระจอกมาก
เอ้าเดี๋ยวนะบายพาสก็ฝีมือป่ะวะ
ก็มึงเล่นในคอม
เอ้าร้องคอมไหนบอกไม่ร้องไงคอมอ่ะ
ก็กูพูดตอนไหนว่ากูจะไม่ร้อง
เอ้ยใช่เปล่าเอ้ย
ก็กูไม่ได้ร้องครับกูไม่ได้ร้องครับไอ้กระจอก
เอ้ยเฮ้ย อันนี้ร้องอันนี้เขาเรียกว่าร้องอันนี้เขาเรียกว่าร้อง
ไอ้พวกที่เล่นใบพาร์ทอะกระจอกยิ่งหายเลย
ใช่เปล่าใช่หรือเปล่านะจริงเหรอ
กระจอกทุกตัว
บ้า
มือถือกูได้ทุกตัวแค่นั้นละ
โอ้โหไอ้งั้นคอมกับกูได้ทุกตัวเหมือนกันอ่ะถ้างั้นอ่ะ
ก็มึงก็เก่งในคอมไงไอ้โง่
เอ้ามึงก็เก่งแต่มือถือไงโง่
เอาแล้วไปเหี้ยอะไรปะล่ะไอ้ควาย
เอาแล้วเป็นที่อะไรล่ะ เออหลอนนะเนี่ยทรงนี้หลอนนะนี่หลอนนะนี่
มึงอย่ามึนมึงอย่ามึนมึงอย่าทำตัวมึนดิ
โอ้โห ทรงหลอนจัดมึงนี่โอ้โห
ไม่ชอบความมึนของมึงเลยวะไอ้เหี้ย
เอ้ามึงควรไปชอบความมึนของตัวเองมากกว่านะไอ้ควายสภาพร้องชาวบ้านเขานู่นนั่นนี่
เริ่มเกลียดขี้หน้ามึงละ กูเริ่มเกลียดขี้หน้ามึงละกูเริ่มเกลียดขี้หน้ามึงละ
เฮ้ยเห็นขี้หน้าผมเหรอเห็นเหรอเห็นเหรอ
เลิกเลิกเลิกพูดมากเห็นขี้ฟันก็อื้อหือ เหม็นหึ่งเลยไอ้เหี้ยอยากจะกินถังขยะไอ้เหี้ย
เฮ้ยโห เย็ดพอดีว่าคนมันตึง
อย่างก็กินน้ำเน่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยโทษทีพอดีคนมันตึงอ่ะเนาะตึงยันขี้ฟันนะครับโทษทีโทษที
ไอ้เหี้ย
<laughs> อย่างชอบไปร้องดิร้องดิร้องดิร้องเร็วร้องเร็ว
สกปรก ยี่กระจอกใบพัดไอ้เหี้ยกระจอกไอ้หาย
ร้องอีก ร้องอีกร้องอีกร้องอีกโอ้โหร้องโปเฉย
ต้องการไอ้เหี้ยอะไรครับเชิญมามีเหี้ยอะไรป่ะครับ
อุ้ย อุ้ยเอ้ยเนี่ยไงเชิญแบบเชิญมาเยาะเย้ยนี่ไง
อ๋อเชิญมาคือมึงให้กูชมว่างั้นว่ามึงเก่ง
เอ้ยใช่ใช่ชมหน่อยเดี๋ยวชมหน่อยชม
ควายกระจอกเหมือนเดิมไอ้เหี้ยใบพัดอะมึงอะ
เชดร้องโปว่ะร้องโปว่ะเฮ้ย
กูไม่เคยร้องโปรครับ
นี่ไงร้องโปเนี่ย
กูร้องว่าใบพัดไอ้โง่
บายพาสนี่ไงโปไอ้ควายสภาพ
เหี้ยมึงอะโง่ไอ้ควาย
โอ้โห
ขยะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอย่างชอบเลยเอ้ยร้
ไอ้พวกเศษสวะไอ้เหี้ย
องอีกเย็ดเอาอีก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 แล้วเอาอีกแล้ว
ไหวกับกูหรือเปล่าไอ้เหี้ยมึงไหวกับกูหรือเปล่าแค่นั้น
เฮ้ยเฮ้ยไหวไหวเปล่าไหวเปล่าเฮ้ยพี่อะไหวกับผมเปล่า 7-1 เมื่อกี้ยัง
ควายเหี้ย
7-1 อยู่เลยแบบขนาดแบบยิงโง่ๆยังโดนหัวพี่โอ้โห
กูอ่อนให้มึงเฉยๆละ
เอ้ยอ่อนอะไรแบบผมยิงฝีมือตัวเองเฮ้ยฝีมือตัวเองโทษทีโทษทีฝีมือตัวเอง
กูทำให้มึงตายใจอ่ะไอ้เหี้ย โทษทีกูก็ไม่ได้เสียบัตรเนาะไอ้โง่
เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้บัตรแบบบัตรมีเป็นพันใบอะขอโทษนะ
เหี้ยกระจอกที่หายเหี้ยไปเสียบัตรไอ้เหี้ยโง่
พอเดียวแบบ รวยเกินอ่ะน้องแบบรวยเกินอ่ะครับแบบบัตรแบบ
กูไม่เคยเจอควายอย่างมึงเลยนะไอ้เหี้ย
ควายยังไงหรอควายยังไงหรอ
ไอ้ควายขี้เขาในไอ้เหี้ยควายสีขาวหรือเปล่ามึงอะไอ้ควาย
เอ้ยควายสีขาวนี่ควายแลเนี่ยควาย rare item เลยนะเนี่ย
มึนจริงไอ้เหี้ยมึนจริงมึงอะมึง
ของแลนั่นน่ะ
ยังจะเป็นควายอีกเหรอไอ้เหี้ย
เอ้า
ไอ้เหี้ยควายไถนาไอ้เหี้ย
ควายแบบ เฮ้ยเอาไข่ไถ่นายมึงแดกมึงรู้เปล่า
แล้วไงอะ กูมีตังค์แล้วมันควยอะไรปะล่ะ
<laughs> กูอย่างชอบเลย เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยมีตังค์โอ้จริงเปล่ามีตังค์เนี่ยคนมีตังค์เนี่ยเขาต้องทำอย่างนี้แบบตังค์มันเหลือนะแบบไม่รู้จะเอาตังค์ไปลงที่ไหนเนี่ยก็เลยเอามาลงเนี่ยกับไอ้ปักธงโง่ๆเนี่ย
เข้าปากแล้วไปแปรงฟันไปเหี้ยเหม็นหาย
เฮ้ยอุ้ยได้กลิ่นขนาดนั้นพอเดียวโทษทีพอดีไม่ดีเกินเฮ้ยโทษทีพอดีไม่ดีเกินโทษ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 
กลิ่นอย่างเน่าอะ ไม่อยู่ที่ไมค์มึงครับอยู่ที่ปากมึงอะไอ้เหี้ย
ขอโทษได้เอ้ยไม่ผมมารับกลิ่นไงส่งแบบส่งกลิ่นไปหาแบบจมูกพี่ไง
เหี้ยกลิ่นปากน้ำเน่าไอ้เหี้ย
ธรรมดาครับธรรมดาครับโทษทีที่ตึงยันขี้ฟันตึงยันขี้ปากอะเนาะ
เหม็นว่าเหม็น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 ไปดีกว่าไอ้เหี้ยเหม็นว่ะ
เอ้ยไปเหอะไปเหอะแบบเอ้ยเตะเตะให้เนี่ยเตะให้นะเตะให้เนี่ยเอ้ย
บอกเองได้ครับ
นี่เอ้ย เตะเลยนี่ทุกคนเอาไอ้ตัวนี้ยังอีกตัวนึงอะไป เออ เตะให้แม่งเลยเนี่ยทุกคนสองตัวอย่างชอบเลยบอกตามตรงผมโคตรชอบเลยอะ แบบสภาพมันเละต้มเป๊ะมากเลยครับทุกคนอะไรก็ไม่รู้แบบร้องแบบร้องโปร้องใบพาดโอ้โหผมโอ้โหจะบ้าตายจริงๆโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับผมประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับแล้วก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็สำหรับคลิปหน้าอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับทุกคนแล้วก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว